ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอด เดินทางมากับครูบาอาจารย์เนาะค่ะเพื่อสิมาเชิญเหล็กไหลเนาะค่ะเชิญเหล็กไหลในน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะก็อย่าลืมติดตามชมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะค่ะ แอดสิพาไปชมครูบาอาจารย์เนาะค่ะอัญเชิญเหล็กไหลอยู่ในน้ำว่ามันเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแต่ตัวแอดมิน มั่นใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไฟฉายใครจะใช้ก็มีด้วย นุ่มนวลใช่ไหม
เสียงกบ น้ำนิ่งมาก
ได้นั่นห้องที่
ลมมาแล้ว
สารทังสะเสนังสะพันธุงนลินทังบริตานุภาโว สทารคตุติ ภริตวานเมตังสเมตาภะทันตา ภาวิจิตาจิตาปริตังภะนันตุ สักเคกาเมจรูเป กิลิสิขลตเทจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคหะเนเคหาวัตุมหีเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลยัมพทันตา ธัมมสวนกาโรยัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา
ค่ะ พี่น้องคะนี่ก็ครูบาอาจารย์กำลังสวดมนต์เนาะค่ะหรือว่าทำพิธีเชิญเหล็กไหลในน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่อยากฮู้อยากเห็นด้วยตาเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ติดต่อทางแอดมินมาได้นะคะพี่น้องค่ะ ของจริงสัมผัสได้พิสูจน์ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบางท่านเนาะค่ะอาจจะคอมเมนต์มาว่าแอดเป็นเหล็กไหลหรือตะกั่วไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยากฮู้อยากเห็นแอดยินดีที่สิเป็นตัวแทนหรือว่าสิพาไปหาพระอาจารย์ได้หรือว่าอยากลองอยากเห็นด้วยตาเจ้าของให้ติดต่อแอดมินมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าของจริงสัมผัสได้พิสูจน์ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ถ้าบ่มั่นใจบ่เชื่อหรือว่าบ่ศรัทธาแอดสิบ่นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นเป็นบุญตานำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะแอดมินมั่นใจศรัทธาครูบาอาจารย์ค่อยได้ถ่ายทอดให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เม่นมาที่บ่เชื่อว่ายังมีกิ่งให้ติดต่อแอดมินมาได้เลย เบอร์โทรมีทุกคลิป เบอร์โทรนี่ก็สิเป็น ID LINE พร้อมเนาะค่ะทักมาเว้ามาคุยส่วนโตเนาะค่ะ อยากฮู้อยากสัมผัสด้วยตัวเองมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อติดต่อแอดมินมาได้เนาะค่ะว่าแต่สิใจเกินร้อยหรือใจส่ำใดเนาะค่ะสำหรับผู้เม่นมาเนาะค่ะผู้ที่บ่เชื่อบ่ศรัทธาเนาะค่ะหรือว่า FC ท่านใดอยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง มาได้ติดต่อแอดมินมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดยินดีที่สิพาไปฮอดครูบาอาจารย์พุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC ที่ใดท่านใดเนาะค่ะที่ข้องใจว่าเหล็กไหลมันยังมีอยู่บ่แอดจังซี่เนาะมาได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรแอดมีทุกคลิปเพราะว่าแอดเป็นคนของสาธารณะอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ ยินดีตอบทุกปัญหา ยินดีพาพี่น้อง ของจริงสัมผัสจริง มีจริงศรัทธาบารมีเกิด เป็นแบบใดให้มาหาแอดมินได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะแอดมินพาไปได้ทุกบ่อนทุกหม่องที่ FC อยากฮู้ว่าเป็นจังใดมาจังใดแอดยินดีให้บริการพาไปพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่น บ่แม่นว่าเว้าซื่อๆเนาะค่ะก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะที่บางเทื่อ ถ้าเฮาบ่เว้าเฮาบ่บรรยายไปพี่น้องบางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับ ปู่โพนพันเนาะค่ะแอดเสริมไปนักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อ วัดวัดนั่นอาจสิบ่ให้เฮาแจ้งพิกัดว่าอยู่ตรงใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ save ความปลอดภัยของเพิ่นนำ แล้วก็ เป็นดาบสองคมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับปู่ที่ว่าให้เลข3ตัวแม่นๆก็เป็น บางครั้งมันก็เป็น ดาบสองคมก็เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะว่า อยากไปเห็นอยากไปกราบไปไหว้จังซี่ก็เข้าใจคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าทางปู่เพิ่นก็ save เพิ่นคือกันเนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิเป็นอันตรายต่อเพิ่นบ่หรือว่าสิเป็น หาแนวบ่ดีไปหาเพิ่นบ่จังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็ save ของเพิ่นคือกันเนาะค่ะก็ให้เข้าใจแอดมินเนาะค่ะบ่ได้หวงบ่ได้หยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับบ่อนเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวเนาะค่ะไผสิไปกราบไปไหว้ได้เนาะค่ะอันนี้บุญมาวาสนาถึงเฮาอาจสิได้ไปเห็นทุกหม่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญไผบุญมันวาสนาไผวาสนามันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าพึ่งรำคาญอย่าพึ่ง เม่นมาด่ามาว่าเว้ามากปากมากจังซั่นเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดว่าจั่งซั้นก็แอดก็กราบงามๆกราบขอโทษขออภัยพี่น้องป้องปายหลายๆเนาะค่ะในการเว้าบางเทื่อขนาดบรรยายเนาะค่ะปู่อือลืออยู่บึงโขงหลงเพิ่นก็ยังบ่ คันเลื่อนนี่สิบ่เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังครูบาอาจารย์ต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
มิตติ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุริกตายญาณีกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสม
ค่ะพี่น้องป้องปายคะ อันนี้ก็กำลัง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนาะค่ะกำลังเดิน ลงไปในน้ำเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะกำลังลงสิลงไปในน้ำแล้วก็เพื่อที่สิ รอรับเหล็กไหลที่เฮาอัญเชิญเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ครูบาอาจารย์แอดนี่แหละค่ะอัญเชิญ เหล็กไหลว่าสิได้อันใดขึ้นมาแต่ ก่อนที่ไปเบิ่งไปชมนี่เนาะค่ะคือเจ้าภาพเนาะค่ะที่เพิ่นอยากได้เหล็กไหลนี่เพิ่นอยากได้บาตรไปไว้บ้านไปเสริมบารมีว่าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเพิ่นอยากให้ครูบาอาจารย์แอดนี่เชิญเอาบาตรให้เนาะค่ะว่า ในน้ำมันสิมีบาตรบ่เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า บางเทื่อเนาะค่ะ แอดอาจสิได้เว้าเสริมไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เพราะว่าคาถาบางคาถาก็อาจสิเผยแพร่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ บัดนี้แอดก็สิได้ บรรยายไปนำเนาะค่ะพี่น้อง ว่า ตรวจสอบน้ำ รอบๆว่าเป็นจั่งใดนะคะอันนี้กำลังแพนกล้องไปให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ก่อนที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิลงไปในน้ำเนาะพี่น้องเนาะค่ะเฮาก็ เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะเฮาตรวจสอบเบิดคุหม้องคุบ่อนค่ะพี่น้องค่ะน้ำสิมีสภาพธรรมชาติแล้วก็นิ่งมากค่ะพี่น้องค่ะ นิ่งแล้วบัดนี้ก็สิให้ ครูบาอาจารย์บางท่านเนาะค่ะบางองค์แล้วก็ เทิงคนขับรถพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเทิงคนขับรถตู้ลงไปสัมผัสเองเลยนะคะว่าพี่น้อง ว่าครูบาอาจารย์เฮาสิเชิญเอาบาตรให้เจ้าภาพที่เพิ่นอยากได้ไปไว้ประดับบารมีนั่นได้บ่เนาะค่ะพี่น้อง บาตรนี่ก็สิเป็นเหล็กไหลเด้อค่ะพี่น้องค่ะบาตรเป็นเหล็กไหลค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะถ้าเจ้าภาพท่านใดเนาะค่ะอยากสัมผัสด้วยตัวเอง ก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคุยกันได้เนาะค่ะ ความจริงเป็นจั่งใดสิได้รู้ได้เห็นสัมผัสได้พิสูจน์ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ตะสาวังสัพพะสิทธิวิชาธรนังสาวังสัพพะโลกาลิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติ
ก็บ่ได้ส่วนกระบอกข้องบอกกันนะ
สาวังมหาเทวาสา
ค่อยลงก็ได้เหรอ
อิติสาวังมหาอิติสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสาวังมหาสัพพุริสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาลิยนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสาวังมหาสัพพุริสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหัตตาสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพะโล ไกริยานังสาวังอินทสาวังมหาอินทสาวัง
การิยนังสาวังอินทาสาวัง สาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังจักรวัติสาวัง
ลงไม่ถึงน้ำถึงคอเลยครับ
ถึงคอเลย
ครับ
มันลึกนี่
อันนี้ได้ครับ ขอขึ้นมือได้
เดี๋ยวก็ยกไม่ได้ ยกด้วยเหรอ
มัน3 369 360บ่แม่นเบิ่งดีๆ369 369
เขาเชิญไปถ้วยครับ อ๋อเหรอ เดินดูก็ได้ครับ
อ๋อเดินไปได้ใช่ไหม
สำรวจ
ไม่ไอ้เนี่ยเป็น
อืม อืม
เรียบร้อย
อืม
อย่างเดียว มีอีกไหม
นี่คนเดียว
จะมีอีกไหม
ได้
ตอนนี้ก็จะ เพื่อชน
จะมีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ยจะมีได้อีกไหม
เราก็ยืนอยู่ห่าง
ยังจะมีมาอีกอยู่ใช่ไหม
อาจารย์กี่ยาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ แล้ว แล้วขึ้นแล้ว
อ้าวเหรอแค่เดียวใช่ไหม
อาจารย์เชิญกี่ยา
ไม่รู้ฮะ
อาจารย์เชิญอะไรครับอาจารย์
ขึ้นมา
ขึ้นไป
เท้าเลยก็
เห็นไหม ไม่ขึ้น
ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรเลย
ตกใจ ตัวเองเนี่ย
เอาโคมไฟคือลงน้ำเลย
ขึ้นนะลง เปิดเยอะขนาดนี้ก็ เจ็บเจ็บแหละ ยากขนาด ไม่ดูเป็นไม้เท้า ไม้เท้าที่คนแกะเท้าอยู่
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เสร็จพิธีเนาะค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็ได้กรวดน้ำให้ เจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแอดอาจสิเว้าผิดเว้าถูกจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ พอทำพิธีเสร็จเนาะค่ะเจ้าภาพก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาก็แสดงว่าบารมีเพิ่นฮอดเนาะค่ะก็ได้บาตรไว้ไปประดับบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่อนใดมีหยังดีๆเนาะค่ะแอดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้เห็นไปนำกันเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของมงคลเนาะค่ะที่ว่า ยังมีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าอยากสัมผัสด้วยตัวเองก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะพี่น้องเบอร์โทรที่ขึ้นให้สิเป็น ID LINE พร้อมเบอร์โทรพร้อมเนาะค่ะสำหรับทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจังไดพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จที่ได้เห็นได้ชมบารมีเหล็กไหลก็ขอให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะให้มีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิการงานการเงินเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเพิ่นให้ครูบาอาจารย์แอดเชิญให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเฮาก็ได้เห็นกับหูกับตานะคะ พี่น้องค่ะ ค่อยสิ ค่ะ ได้เห็นกับหูกับตานี่ค่อยสิรู้ว่ามันมีจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็ไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้อง ซอยกันเนาะค่ะ เป็นบุญหูบุญตาที่ได้เห็นได้พบได้พ้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็บ่พลาดที่จะมาแบ่งปัน สำหรับตัวเลขแนวทางนี่ก็แอดเห็นอยู่ เชิญเหล็กไหลเนาะค่ะ เจ้าภาพแรกเนาะค่ะ ได้ 43 องค์เนาะค่ะ เราเห็นอยู่ฝาผนังก็สิเป็น 24 17 41 เนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ค่ะ